เดี๋ยวเราจะทำการสาธิตเครื่องยิงกระตุกตัวถังนะ อันนี้คือการสาธิตนะครับ เราขูดขูดไปเลยพี่ขูด ขูดแล้วเราก็ยิงอาร์คให้มันติด นี่ เราก็หมุนเกลียวนี้ไปเพื่อล็อกมันหน่อย ตัวนี้มันข้อดีคือมันล็อกได้ สมมุติว่า <coughs> แนวนี้มันเป็นแนวบุบบุบ ตัวถังมันบุบ เราก็ยิงเข้าไปเลยครับ ถ้าไฟมันไม่แรงเราก็ปรับ ไม่ต้องตกไม่ต้องตกใจครับมันมันเป็นการ อาร์คเฉยๆ เราก็ยิงตามแนว <coughs> ยิงตามแนวที่มันบุบนะ ไม่มียิงไป ยิงเสร็จ แนวนี้มันบุบใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็เอาเล็บ เล็บเสือเนี่ย เกี่ยวเข้าไป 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 เกี่ยว เสร็จแล้วก็กระตุก กดแบบนี้ ถ้าเป็นแนวบุบนะ ไอ้นี่มันดีอย่างมันจะปรับ <coughs> ปรับปรับแนวได้ มันจะเป็นการปรับแนวได้ตัวนี้ ก็ไม่ต้องยิงมากครับเพราะว่าดูตาม ดูตามเนื้องาน ตอนนี้ยิงได้เรื่อยๆมันจะแน่นมากเนี่ยเนี่ย ข้อดีของข้อดีของเครื่องนี้ คือ ถ้าบุกตามแนวที่ เราล้วงเคาะไม่ได้เนี่ย เราสามารถใช้เครื่องนี้กระตุกได้เลยบุก เป็นแนวมุม แนวเอ่อ พวกซุ้มล้อ ก็ ข้อดีคือเราไม่ต้องเอาไฟไปเป่ารถลูกค้า ก็รถลูกค้าก็ความเสียหายของลูกค้าก็จะไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ ง่ายครับเครื่องนี้ ราคาไม่แพงครับราคาพอๆกับมือถือ เครื่องหนึ่ง ครับขอบคุณครับ